สวัสดีครับผม แม่ลูกบ่หรือน้องสาว
ตัวเทิร์กเดียวครับ
เอาตัวเทิร์กเนาะ ลูกพ่อใดครับตัวเทิร์กนี่
เพิ่นก็ว่าลูกแก้วฟ้านะ
ลูกแก้วฟ้าเนาะครับเนาะ จักเดือนจักปีแล้ว
อันนี้ 16 เดือน 17 เดือน
สูง สูงอยู่
32 ครับ
32 เนาะ
บ่มีกาเลยครับ
ครับผม งาม สวยงามเนาะ
ครับ จุดเด่น
<laughs> อยู่สั้นดังนี่เนาะ
ครับ
โอ้ เนื้อหนังดีครับ เอา เราตัวห่างกันนี่
ตัวนี้ลูกสาวเพิ่มครับ แต่ว่ามันบ่ได้เอกสาร เอกสารเป็นนำแม่นะครับ
อ๋อ
แยกแม่ไป
สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
นี่ 120 ครับ
ควายได้จักเดือนแล้ว
นี่ 9 เดือนครับ
9 เดือนเนาะ ไอ้ตัวแรกนี่เปิดไว้ที่ราคาใด
ตัวนี้เปิดไว้ 27 ครับ
27 ตัวสองเด้
ตัวนี้เปิดไว้ส่ำกันเลย
ส่ำกันเนาะสำหรับควายสองตัวนี้ฝากเบอร์โทรเนี่ย
ครับ 080 ครับ
080
337
337
3798 ครับ
3798 ครับ ราคายังต่อรองได้เนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
ครับผม ครับผม มันๆ ครับ
เอาต่อไป